สวัสดีครับ ผมทิ้งนะครับ ลูกคุณแม่อุษานะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในไร่อุษานะครับ ผมกำลังจะพาไปดูตรงจุดที่เป็นตาน้ำนะครับ ผมแล้วก็เป็นจุดที่ไร่อุษาได้ปลูกสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับ เรามีคุณพ่อกวางอู่เป็นคนนำทางด้วยครับวันนี้ไม่งั้นผมมาไม่ได้แน่นอนครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็ยังเป็นสวนลิ้นจี่อยู่ยังเป็นต้นลิ้นจี่อยู่นะครับผมแต่ลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นตาน้ำและจะเป็นบริเวณป่าของจริงเลยครับผม เดี๋ยวค่อยๆตามกันมานะครับ กล้วยจิ๋วด้วย
นี่คือสมุนไพรของผู้เฒ่าทิ้งไม้เท้า การปลูกและเก็บเกี่ยวเนี่ยต้องใช้เวลาสองปี ไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวไม่ได้
ครับ
แล้วสีมันจะมาออนไลน์อย่างเงี้ย
คือบริเวณตรงนี้นะครับก็ใกล้จุดที่เป็นตาน้ำแล้วนะครับก็จะปลูกด้วยปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้าหมดเลย
ถ้าปวดแล้วถ้ามีแต่ว่าถ้าไล่
นี่คือ นี่คือเป็นพืชลักษณะเป็นว่านนะครับผมตระกูลว่านนะฮะชื่อว่าปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้าแก้การปวดเมื่อยได้ดีมากนะครับก็ใช้เวลาปลูกสองปีครับ
ใช้เวลาสองปี
อ่าตามไปดูกันต่อครับว่า จะสังเกตนะฮะว่าพืชบริเวณที่ขึ้นพวกนี้จะเป็นตระกูลเฟิร์นหมดแล้วนะครับ คือตรงที่ที่ปลูกเนี่ยมีความสูงมากนะฮะ เป็นพืชตระกูลเฟิร์นแล้วก็ ใกล้บริเวณตาน้ำนะครับนั่นแสดงว่ามีความชุ่มชื้นนะครับเป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นป่าดิบชื้นเลยแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูต่อฮะใกล้ถึงบริเวณตาน้ำแล้วครับ
ดูตาน้ำใช่ไหมไข่นี่เป็นไข่
เนี่ยครับ ปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้าก็จะโตขึ้นบริเวณตาน้ำเลยนะครับจะสังเกตเลยตรงนี้จะเป็นตาน้ำนะฮะ แต่ตาน้ำนี่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเลย
แม่น้ำแม่ที่ที่ที่โรงไฟฟ้าโครงการหลวงอ่ะ ทั้งหมดโครงการหลวงน้ำที่ใช้ที่นี่หมดเลย
แม่น้ำแม่งอน
ออกจากหัวหัวตาน้ำเรา
อ๋อ
เดี๋ยวดูที่นี่นะมีนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปถึงข้างล่างเนี่ยบางทีมันจะอย่างกับควายอ่ะ ที่นั่นที่นั่นเนี่ยมันเป็นเพียงหัวตาน้ำอ่ะสวนของเราไปอยู่ตาน้ำหมดเลย
ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณจุดที่เรียกว่าเป็นตาน้ำเลยเป็นต้นกำเนิดนะครับของแม่น้ำแม่งอนเลยนะครับผมที่ลงไป
ผมไม่งอน
เข้าโรงงานพลังงานน้ำไฟฟ้าบ้านยางอะไรทุกอย่างเริ่มมาจากจุดเล็กๆแค่ตรงนี้เองครับและเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะเป็น แม่น้ำได้ยังไงนะฮะ เท่าที่ผมดูตอนนี้คือน้ำเยอะมากนะครับผมหมายความว่ามันซึมมาจากแถวแถวบริเวณเนี้ยนะครับผม แล้วก็จะไปไหลรวมกันทางนู้นนะฮะเดี๋ยวเราลองเดินตามต่อกันไปดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะฮะตรงนี้นะครับผม เริ่มมีน้ำขึ้นมานะครับ นะจะสังเกตว่าตรงนี้แฉะมากเลยนะครับคือมาจากทุกที่แถวๆบริเวณนี้เลยครับบริเวณนี้นี่เป็นเรียกว่าเป็นตาน้ำที่ใหญ่มากๆนะครับทั้งบริเวณเลยเพราะว่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่งอนเลยครับ
สวยหน่อย
มีส้มโอด้วยนะครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะฮะ
นี่ก็ชาออร์แกนิกอาสาร
และนี่ก็คือใบชาอาสัมนะครับที่เรียกได้ว่าเรา เราสั่งกันดื่มกันนะครับผมก็เคยเห็นแค่อยู่ในแก้วเท่านั้นนะฮะไม่เคยเห็นใบของจริงเลย ชารามชาอาสัมครับ ยังมีส้มโออยู่ตรงนู้นด้วยนะครับออกลูกเต็มเลย
ก็เก็บเกี่ยวใช้มีดเกี่ยวมามันก็เก็บได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะพากินสดๆเลยนะครับส้มโอ
มาเลยครับ เอามีดนะครับ ปล่อย
มา
โอ้ยอร่อย
ว้าว ขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับ อืม
โอ้โห
อร่อยจริงๆหวานมาก เดินมาเหนื่อยๆนี่คือไฮไลท์เลยครับ
ไปเดี๋ยวเวลานี้นะ มีครั้งหนึ่งนะ โครงการพระดำริเข้ามาแล้วก็ โครงการหลวงของผู้จัดการคุณกัสดี
ครับ
เขาก็ จ่ายกล้ามะม่วงให้เตห้าต้นเดี๋ยวได้เตมาปลูกเนี่ยนี่ต้นที่หนึ่งและข้างล่างข้างบนอีกสี่ต้น
ครับ
แล้วมันออกผลแล้ว จะได้เก็บเลยมะม่วงเนี่ย
อ่า นี่เลย
พูดเลยครับ
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรนะครับเต
พันไม่รู้คนพันกัสดี
อ่า
พันกัสดี
พี่อิกนั่นเองนะครับ คุณกสิดิตนะครับ
อ่า
ผมผู้จัดการ
โครงการหลวงโครงการหลวง
โครงการหลวงนะฮะพิพิธภัณฑ์โครงการหลวงที่หนึ่งนะครับ
เขาให้เตห้าต้น
ให้พันธุ์ต้นมะม่วงมาห้าต้นตอนนี้ออกผลละนะครับ
อ่า อันนี้ต้นที่หนึ่งที่เข้ามาข้างบนอีกสี่ต้น นะเก็บเลยกูที่เก็บมันเลย
เก็บได้เลยครับเต้
เก็บได้เลยครับสูตรนี่ไงโอ้ที่พันใหญ่นะพันเลยอันนี้ต้น อันนี้ทนจะมาจากเมืองนอกเนี่ย
เราได้มะม่วงมาแล้วนะฮะ
อันนี้คือพันกษดี เขาห้าปี
เดินไปด้วยก็กินผลไม้จะเรียกว่าผลไม้ป่าหรือเรียกว่าผลไม้สวนดีก็ไม่รู้นะฮะจังหวะนี้ มันเหมือนป่ามากๆเลยนะครับ มีความสุขมากครับชีวิต แบบ slow life นะครับผม
ดูสิเล่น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 น้ำอ่ะดูสิเมื่อกี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่ได้มาหัวน้ำมาอ๋อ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 ไป
คุยมาตรงนี้
ไปรีบก่อน
ไม่เห็นน้ำ ดูกันชัดๆนะครับ เริ่มเห็นเป็นน้ำไหลแล้วนะฮะ จากตาน้ำที่เหมือนน้ำนิ่งๆ เล็กๆ เหมือนน้ำขังนะครับ ว้าว ไปกันต่อครับ
จากที่เข้าไปก็มีเต่า แต่
เยอะไหมครับ
เยอะครับ เยอะมาก ถ้าเวลาหน้าดินจีนะมันจะออกมากินดินจีเราก็เรามาไล่จับเลย จะเอาห้าตัวสิบตัวจับได้หมด
อ่า
แต่เราไม่ให้จับ
อนุรักษ์ไว้
แต่หน้านี้อนุรักษ์ไว้ครับ มีเต่ามีโอ้ยมีมีหลายร้อยตัว
อืม ครับ
เนี่ยอาจารย์อนุรักษ์ไว้เอ่อต้องบอกเขาว่า อาจารย์มีที่ห้าสิบไร่อาจารย์อ่าเดี๋ยวนี้เอาออกมายี่สิบห้าไร่ ยี่สิบห้าไร่มามาปลูกป่า ก็เป็นป่าหมดแล้วที่เมื่อก่อนเป็นที่ของเราเดี๋ยวนี้เป็นปลูกป่าหมดแล้วก็ เมื่อก่อนมันไม่มีต้นกล้วย ตั้งแต่แต่ปลูกป่าแล้วก็น้ำที่นี่มันมากขึ้นมาอีกสองเท่า
ครับ
อ่าแม่น้ำแม่งอนนี่ เขาได้บุญจากที่เรา ที่เราอนุรักษ์ที่นี่ไว้
เป็นที่ตาน้ำ
ใช่พิธีตาน้ำแล้วก็เราปล่อยแล้วปล่อยเป็นป่าอยู่เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนที่ที่ป่ามีห้าไร่แต่อาเตะเพิ่มไปอีกยี่สิบไร่ก็กลายเป็นยี่สิบห้าไร่
ก็คือปลูกป่าเพิ่มด้วย
จะปลูกป่าเพิ่มไปยี่สิบไร่เดี๋ยวนี้เรายังเหลืออีกยี่สิบห้าไร่เรายังทำกินอยู่ยี่สิบห้าไร่
อืม ครับ
กล้วยได้เป็นต้นกล้วยที่อ่อนน้ำอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วทับจูด
ครับผมแล้วก็ที่บริเวณนี้นะครับ จริงๆ สมัยก่อนคุณพ่อบอกว่ามันจะเป็นสวนส้มต้นส้มนะฮะแต่ตอนนี้คือคุณพ่อตัดสินใจแล้วว่าให้มันเป็นป่าเลยดีกว่า เพราะตรงเนี้ยมันเป็นบริเวณตาน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันยิ่งเป็นป่ายิ่งอุ้มน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นปลายน้ำก็จะยิ่งได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะฮะสังเกตดูว่าจะมีลักษณะขั้นบันไดตรงนี้ยังอยู่นะครับ นี่นะฮะผมชี้ให้ดูนะครับ นี่ฮะ ปลูกเป็นขั้นไว้นะครับ จริงๆเมื่อก่อนจะเป็นส้มนะครับ แต่ตอนนี้ ก็เป็นป่าไปหมดแล้วนะครับผม ก็เป็นความฝันของคุณแม่เลยนะครับ ว่าอยากให้ที่นี่มันเป็นป่าสมุนไพรครับ ก็เลย เชิญพื้นที่นะครับ ให้มันเป็นป่าของจริงไปเลย ลองดูนะฮะ เถาวัลย์อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่บอกว่า พวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้นกเยอะมากๆเลยนะครับผม
เนี่ยทุกจูมันมารวมกันที่นี่บางที ทำมงดอยแล้วที่เราเดินมาเนี่ยมันรวมกันที่นี่ น้ำมันตรงนี้มันจะใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนดูที่นี่ ใหญ่ตั้งแต่อาทิตย์วันจัดที่ไปยี่สิบไร่ปลูกกล้วยเนี่ยบางทีอยู่ในน้ำใหญ่ขึ้นมาอีกสองเท่า
อ่า
ขึ้นกว่านี้ขึ้นมาอีกสองเท่าเพราะก่อนยานน้ำไม่ใหญ่ขนาดนี้
นี่นี่โคตรสวยเลยอะ อยากถ่ายภาพนิ่งด้วยเว้ย ครับผมและตอนนี้นะฮะ ผมว่ามาอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าหนองมังกรนะครับผมเป็นความเชื่อของคนชาวบ้านบริเวณแถวๆนี้คนจีนบริเวณแถวๆนี้นะครับผมจริงๆคนจีนเรียกว่าหลงถังนะฮะหลงก็คือมังกรนะครับผมนี่เลยครับจุดนี้นะฮะลองดูสิครับซากต้นไม้ตายหรืออะไรนะฮะ มันคือบริเวณที่ เป็นตาน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ จริงๆนะฮะผมก็ไม่ได้ลงมาที่บริเวณตรงนี้เป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับผมผมจำได้ตอนเด็กๆเนี่ย ตรงบริเวณน้ำตรงนี้มันยังไม่ใหญ่เท่าตรงนี้นะครับเท่าตอนนี้นะครับผมแต่ว่า ตั้งแต่คุณพ่อบอกนะครับตั้งแต่ก่อนลงมาแล้วว่า ตั้งแต่คุณพ่อเนี่ยตั้งใจให้มันปลูกเป็นป่านะครับไม่ได้มาทำเป็นสวนหรือว่าอะไรนะฮะ ก็ สังเกตเห็นเลยจริงๆว่า กลายเป็นแบบว่า แทบจะเรียกว่าเป็นอะไรดีใหญ่กว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าเลยจากเด็กๆเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ เราไปดูกันต่อครับเราจะไปดูสมุนไพรที่ไร่อุษากันนะฮะ อันนี้หญ้าปักกิ่งเลยใช่ไหม
ตอนแรกอันนี้ สมุนไพร ที่นี่เป็นสมุนไพรที่เป็น เป็นหญ้าปักกิ่งที่อุดมสมบูรณ์ แล้วมันอยู่กับป่า
ครับคุณพ่อก็ปลูกหญ้าปักกิ่งนะฮะลองดูนะครับริมน้ำริมตาน้ำเลยนะครับ ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากๆจริงๆครับ
ไอ้ ไอ้หญ้าปากีนี่เขาต้องการต้นไม้ใหญ่แล้วมัน มันร่มเย็น แล้วก็มีน้ำด้วยน้ำระหายระเหยขึ้นมาครับ
ครับ ก็อย่างที่คุณพ่อบอกนะครับว่าหญ้าปักกิ่งเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการแสงแดดอะไรมากมายนะฮะสามารถปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ได้คุณพ่อก็เลยเลือกปลูกที่ริม ตาน้ำเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ใต้เรียกว่าใต้ร่มเงาของป่าด้วยนะครับจะสังเกตว่า ใบนี่ใหญ่มากต้นนี่ใหญ่มากนะครับอันนี้ปลูกกี่เดือนแล้วครับเตครับ
นี่หกเดือนครับ
หกเดือนนะ
หกเดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว
คือข้างล่างเนี่ยเตปลูกมีหญ้าปักกิ่ง
เมื่อกี้ผู้เฒ่าทิ้งไม้เท้า
มี ปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้า
เจ้ากุหลา
เจียวกูหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องไปเจ้ากุหลาเดี๋ยวนี้ที่นี่ที่หลิงของ ย่าปากี
ตรงนี้เป็นดินแดนหญ้าปักกิ่งไปนะครับ
ย่าปากีแต่เมื่อกี้มาเป็นผู้เฒ่าทิ้งไม้เท้า
ครับผม แล้วก็ต่อไปเราไปดูเจียวกูหลานกันครับ
ครับเจ้ากุหลา เดี๋ยวนี้ดูดูตลาดน้ำนะ ยอดยอดทั้งหมดเลยเข้ามาเข้ามารวมกันที่นี่ครับมันเพิ่มไปกี่เท่าทีดูที่ เพิ่มไปกี่เท่า กี่ร้อยเท่าถูกไหมเมื่อกี้ แล้วแล้วแล้วนี่ก็เจ้ากุหลาบฮะดิ่งคือเจ้ากุหลาบนะครับทั้งหมดเลยครับที ทั้งหมดเลยมุดดอยได้เป็นเจ้ากุหลาบหมดเลย เขาหากินอยู่ในป่า แล้วเขาอยู่กับป่า แล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวเราต้องเอาท่านล่าท่านท่านปลายทั้งทั้งหมดเลย จริงๆทั้งหมดแล้วมันรักษายาได้ดีมาก
ครับผมและนี่ก็ถึงบริเวณที่เป็นสมุนไพรเจียวกุหลานแล้วนะครับผมหรือภาษาไทยเรียกว่าปัญจขันธ์นะครับนี่นี่เองนะฮะเป็นใบห้าแฉกนะครับ สำหรับลูกค้าร้านอุษานะครับที่เคยซื้อชาสมุนไพรไปมั่นใจได้เลยนะครับว่าปลูกบนที่ที่เป็นตาน้ำออร์แกนิกจริงๆนะครับผม ลองดูนะผมให้ดูใกล้ๆนะครับปัญจขันธ์นะครับ นะมีใบแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองดูนะฮะว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ
ทั้งหมดเลยครับไปไปในป่าเลยอยู่กับป่าอยู่กับตาน้ำอยู่กับต้นไม้
นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเนี่ยฮะ
ถ่ายถ่ายอยู่นี่ไหมเนี่ยที่ก็โอเคอันเนี้ยเจ้ากุหลาบทั้งหมดเลย นี่เจ้ากุหลาบทั้งหมด เนี่ยที่เห็นนี่ มันขึ้นกับต้นไม้ไอ้ต้นกล้วยมันก็ขึ้นเจ้ากุหลาบขึ้นหมดเลย
เจียวกุหลานเป็นพืชเถานะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะปีนนะครับเนี่ยสังเกตไหมฮะนี่ก็คือเจียวกุหลานอยู่นะครับ ซึ่งสรรพคุณมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ใบนะฮะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยของที่ไร่อุษาเนี่ยจะเก็บไปทั้งต้นทั้งก้านทั้งรากทุกๆอย่างเลยนะครับผมเพราะคุณพ่อบอกว่าถ้าเก็บเฉพาะใบนะครับ มันคือตัวยาห้าสิบอยู่ในนั้นนะฮะ เนี่ยฮะใช่หมดเลยนะครับ ปัญจขันธ์นะครับ เจียวกุหลานนะฮะ ตอนนี้สัมผัสธรรมชาติสวยงามมากๆครับ แล้วก็เป็นป่าสมุนไพรแบบที่คุณแม่เคยฝันไว้จริงๆนะครับ แต่ผมไม่อยากคิดถึงตอนเดินกลับเลยนะฮะ โอ้โห
ไม่กลับทางเดิมเหรอครับเนี่ย
ต้องกลับทางเดิมครับ ไป
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจบแล้วจบแล้วไม่ไปละ
กลับทางอื่นไม่ได้เหรอครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ไอ้นี่ตายเลยโอ้ยถ้าจะได้ไป
ปีนขึ้นนี่เลยไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ ที่ไม่มี ไม่มีถนน นะอันนี้เจ้ากุหลาบดูดูดูถ่ายให้หมดแล้วมาขึ้นมาขึ้นต้นกล้วยนะน่ะให้มาขึ้นต้นกล้วย อ่าต้นกล้วยก็เลี้ยงน้ำ เจ้ากุหลาบก็ได้ได้อาศัยต้นกล้วยขึ้นดูที
ครับ อ่า
ต่างเขาอาศัยกันเขาจะพูด
ก็คือคุณพ่อหมายความว่าต้นกล้วยเนี่ยก็คือดูดน้ำขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย น้ำก็เลี้ยงหล่อเลี้ยง
อ่า แล้วเจียวกุหลานเขาก็เป็นพืชเถาเวลาเขาก็ปีนขึ้นต้นกล้วยเลยนะครับ เก็บเกี่ยวทีนึงก็เก็บทั้งหมดทั้งรากทั้งก้านเลยใช่ไหมครับ
ทั้งดอยแล้วครับเนี่ยดอยทั้งหมดเลยครับเป็นเจ้ากุหลาบหมดเลย แล้วกล้วยมันก็จะเลี้ยงน้ำแล้วที่ตาน้ำมันก็น้ำมันจะใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
ก็เป็นสองเท่าอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วก็จากบริเวณตาน้ำนะครับ ที่เราเจอกันตั้งแต่แรกที่แบบเล็กๆเลยนะครับผม มาตอนนี้เราเริ่มเห็นน้ำมันใหญ่ขึ้นรวมกันมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มากๆเลยนะครับผมก็คือว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นั้นบริจาคที่สี่ไร่นะครับ อยู่ตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้เพื่อสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำของชุมชนให้ได้ใช้กันครับ เรียกได้ว่าตรงนี้นี่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่งอนอำเภอฝางเลยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าตรงอ่างเก็บน้ำมันมันยิ่งใหญ่แค่ไหนจากตาน้ำเล็กๆนะครับผมจนกลายมาเป็นบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ถึงแล้วนะครับ ตรงบริเวณที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
สี่ไร่ไปดิ
ลองดูนะฮะ จากน้ำมา
บริจาคไปสี่ไร่
คุณพ่อบอกบริจาคไปสี่ไร่นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในชุมชนฮะ จะสังเกตเป็นอ่างใหญ่มากนะครับ
ลงว่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ ว่าแล้วก็ มันลึกสองสองคนอ่ะ
ลึกสองคนก็ประมาณสี่เมตรนะครับ
อยากโดดมากเลยครับตอนนี้ครับ
ซึ่ง
นะโอเคครับ
ตำนานก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นอ่างมังกรนะครับ เป็นบ่อมังกรนะฮะ ชาวบ้านแถวๆนี้ก็ยังคงมีความเชื่ออยู่ว่า
ถ่ายถ่าย ตอนนั้นถ่ายได้ไหม
มีมังกร
มาถ่ายนี่ไหมมาถึงมาถ่ายนี่ไหม
อาศัยอยู่
แต่นั้นมันมันต้นไม้บังแถวนี้มันสวยๆ
เอากล้วย
ผมพ่อมาตกปลาก็ใช้เบรกเบรกเบรกหนึ่งว่า ผมได้ปลาตัวเล็กๆต้องอันนี้ต้องเอาปลาเขาเบรกฝรั่งเนี่ยเขามาตกเขาโอ้ยได้เป็นสอบเลยนะบางทีตัวใหญ่มากอ่ะ ต้นเบรกฝรั่งวิ่งเข้าไป ปลาตัวใหญ่มาอยู่ตรงกลางอาเตมาตกเป็ดตกปลามาสู้อ่ะแต่ตัวเล็กๆเจียว เนี่ย ถ้าเบรกฝรั่งมีนะ เข้าไปนี่ได้เป็นสอบเลยตัวใหญ่
ตามมาดูกันนะครับ จากตาน้ำนะฮะ แล้วก็มาน้ำรวมกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าน้ำมาจากแทบทุกทิศทุกทางเลย อ่ะและนี่ก็คือฮีโร่ของเรานะครับ ที่บริจาคพื้นที่ผืนนี้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์กันในชุมชนนะฮะ ว้าว
นี่ต้องใช้เบ็ดฝรั่งตกปลาได้ตัวใหญ่ได้สองหนึ่ง
คือมีปลาใหญ่เลยตรงนี้
ใช่ก็อาเตมาตกก็ใช้เบ็ดเบ็ดเบ็ดของอาเตไอ
เบ็ดไม้ธรรมดา
เบ็ดตามไม้ธรรมดาก็ได้ตัวเจ๊กลิ้วเนี่ยขี้นิ้วเนี่ยขนาดเนี้ย
<laughs>
วันหนึ่งก็ได้แค่สองตัวก็ขาดทุนแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ถ้าข้อข้างในนี่ตัวใหญ่
ไม่น่าเชื่อนะครับ จากตาน้ำเล็กๆนะฮะ เรียกว่าที่นี่เป็นป่าต้นน้ำของจริงเลยนะครับผม โอ้โห
อยากโดดอะเต้
อะไร
อยากโดดน้ำ